สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะมื้อนี้นะคะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่ 578 นะคะมื้อนี้จะพามาหาปู่บึงกาฬนะคะ จะพามารับชมโค้งสุดท้ายน้ำกันนะคะคุณผู้ชมว่าปู่บึงกาฬจะเน้นจะย้ำให้ตัวใดนะคะ ปู่จะฟันดีบ่หรือว่าจังใดนะคะคุณผู้ชม เขาไปรับชมรับฟังนะแม่หมูค่ะ
ที่แรกปูไว้ เห็นบ่
ไม่หยังโอ้ผู้ใดมาเขียนไว้เนาะบาทเนี่ย
อ๋อ คนไม่เขียนไว้ใส่รถปูนี่เจ็ดสี่ศูนย์นี่ อันนี้
ปาด
เห็ดตะไคร้เจ้ากกบกหุ้งเห็นบ่
เจ็ดสี่ศูนย์
อันนี้ทะเบียน
เห็ดตะไคร้ยังค่ะปู
เฮ็ดไหนปู
หมูมันบ่นั่นหมู
เอาไปเบิ้งดูค่ะท่านผู้ชมปูว่าเห็ดตะไคร้
อยู่ใส่ปู
อยู่เงากกกล้วยโอ้ยอยู่เงา
โอ้นี่เด้นี่เด้ปาด
โอ้เห็ดไข่ไง
ปาดดอกบางไงเลย
เอาเลยเอาไปจี้ตำให้เจ้ามาแรง
สามดอก
พุ่นน่ะ ดอกตูมกำลังกำลังออกอยู่พุ่นน่ะ
ค่ะ
พี่น้อง
โอ้ยหมดรอดมัน
โอ้วัด
เห็ดไข่
เห็ดไข่
เห็ดไข่ เห็ดเห็ดเห็ดไข่ปู
สงสัย
ปู
สงสัยเห็ดบ่าวเท่า
เห็ดไข่
เห็ดตะไคร้
เอาเห็ด ล่างล่างไม่บอก
อ่างน้ำมนต์ผู้ใดค่ะปูนี่
ฮะ
อ่างน้ำมนต์อีหยังค่ะเนี่ย
โอ้ยคนมาอาบจาก
โอ้เพิ่นมาอาบน้ำมนต์โอ้ให้บักไงเลยนะคะท่านผู้ชม
กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเลยค่ะปู
เออเออเออ
อ่ะเดินทางมาให้ปูย่ำให้นะครับรถเพิ่นเอามาถวายเลยที่ปู
อืม อืมถวายกลางทรงถวายวิศลา
อืม เอามาถวายแล้ว
อืม ไว้ให้พระไปบิณฑบาต
ไว้พระปิบิณฑบาตจังว่าผมฝันขี่มาไปเพิ่นว่ารถปูบ่มีรถปูเสียว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
โอ
อืม้
เพิ่นเฮ็ดเพิ่นทำพิธีถวายให้แล้วบ่ปู
ถวาย
ทำพิธีแล้วบ่ครับ เออ เออ
คือพ่อคิดหลายอยู่อั่นเฮ็ดน้ำมนต์ธรณีสามสิบแหมมันเราขึ้นรถบ่ได้ก็ว่า
บ่ปู
ก็ขอโทษเลาอยู่ดอก
เออ
เราก็ทำพิธีเนาะเฮ็ดน้ำมงน้ำมนต์
เว่าปูเว้าดังนะ FC บ่ได้ยินเด้
เฮ็ดน้ำมนต์เฮ็ดหยังเฮ็ดอีหลีเพิ่นถวายเป็นไว้ให้พระใช้นะถวายเป็นสงฆ์
ครับ อ่า ครับ เฮ็ดพิธีถวายให้พระใช้
อืม อืม
ครับ
ก็เลยเฮ็ด
อืม
หมดละ สูตรยัดสูตรถอดเฮ็ดหมดซุอย่าง
อืม ครับ
อืมคันซั้นผู้อื่นขึ้นจับบ่ได้ดอกนอกจากหลวงปู่
ครับนอกจากปู
อืม
โอ้ยเพิ่นก็เพิ่นก็ไปหาเพิ่นเพิ่นก็เว้าแต่เลี้ยงปูให้ฟังเพิ่นว่าเป็นห่วงเพิ่นว่า
อืม
ไปอยู่ไสเห็นแต่ไปอยู่พุ่นทำ
โอ้ย ลำไย
ลำไยเพิ่นก็เว้าเพิ่นก็โอ้ยอยากให้ขึ้น
อืม
อยากให้มาเพิ่นก็ว่า อืม
เอาซั้นเราสิ
จากอยู่จังใดเพิ่นว่า
จักอยู่จังไดจักจะอยู่จังไดเราจะอยู่ได้บ่เรายังว่าอยู่
เราสิติดหลังคาให้หรือจั่งซั้นเราเหลือโตนว่าเรามักนั่งท้ายเนาะ
เออ
เราก็ใส่หลังคาหลังให้
ค่ะ
จะไปฮับเอาเราอยู่
เออ
เรายังว่าปูเราว่า
มีหยังก็อยากให้เราฉันเดะ
เออ
แตงโมหรือหัวมันเผาหรือหยังก็ช่าง
เออ
อาหารคือกันพู้นไปซื้อฮอดพู้น
เออ เอาพี่น้อง อันนี้ที่ปูให้ตองวด อ่า อย่างไหนปู รุ่นใหญ่ใจต้องนิ่ง มีเพิ่ม มีเติม มีเด่นตัวใดบ่ปู
มีแหล้วเนาะ
อ่าเอาให้ FC เพิ่นได้ โอ้ อืม
ตัวเลย
มีสามตัวกับไอ้เนี่ยปู
นะ
ฟันธงตัวใดอันนี้ที่ปูให้ตองวดได้อพี่น้องเด้อ
อ่า
นะครับเจ็ดห้าเจ็ดอ่าฝันว่าไอ้นั่งรถสิบล้อไปกับปูห้าเจ็ดแปดบ่ปู
แม่น
อ่าเจ็ดห้าเจ็ดห้าเจ็ดกับเก้าเจ็ดปูให้
แต่ว่ามันก็ออกอิหยังไปหลายแล้วเนาะ
อ่า
เอาตัวจ่อๆมาคืนนี่มาคืนก่อนโลดเนาะ
จังไหนปูจะจ่อคือจังไหน
โอ้ เสียงป่า
ปู
ฮะ
ได้รถมาจอดนี่ฝันหยังในบอ
โอ้ยก็ฝันน่ะเนาะ
อ่า
ฝันว่ามันพระเนื้อหัดขับให้เพิ่นเนาะ เพิ่นไปตำหัวหยูอีปุ้ยมันผัดไปออกอัน ออกอัน
ออกล่าวเมื่อคืนนี่ค่ะ
เออ ออกลาวกับออกฮานอย
อืม
ก็เลย โอ้ยเลยเปลี่ยนใจเลยสิบ่เอาตำหัวหยูเลยแหม
โอ
ครับฝันบ่ปู
้
ฝัน
ครับ
เราก็ตกใจ
รถปูนี่บ่ค่ะ
เออ
โอ้
ฝันว่ารถปูหายเจ็ดแปด
เออ
ฝันว่าพระเพิ่นเอาไปฮัดครับ
อืม
ครับแล้วก็
ไปตำ
ไปชนพัง
อืม หัวหยูไอ้ปุ้ย
โอ้
พังยับเลยนะคะ
ครับผม
แต่ไม่ฟันธงไว้อั่น12แล้วกับ
อ่า ครับ
ค่ะ
19บัดนี้ผัด มันผัดออกอันนั้นอันนี้แล้วเลย
อ่าจะจะฟันตัวได้ละบาดนี้ปูบัดเนี่ย
เขียนเอาเป็นตัวเลยแล้ว
อ่า เป็นตัวเลย
เออหางเดียวโคโลรถ
ทางเดียว
อืม
ครับ
เขียนปากกานี่เลย
อยู่นี่นะครับผมน้ำผมนี่แหละปู ครับเดี๋ยวเขียนตัวไหนปู
ตัวอยู่ท้ายรถเด้ตัวเห็นมึง
เจ็ดสี่ศูนย์นั่นบอกปู
เออ นั่นล่ะ
โอ้
ปูบ่ค่ะไปเขียนไว้นั่นค่ะ โอ้ว่าเป็นผู้ใดเขียนไว้ ตัวบักใหญ่เลยค่ะ
ว่าอายุแสดงว่าผมกับที่ว่าตาดีนี่ปูเหลียวเห็นเนี่ย
อันตัว
เจ็ดสี่ศูนย์
ตัวอีก เขียนไว้นี่คันบ่16กับ19ดู
ครับ
อืม
อ่า
นี่เราขีดตัวนี้นี่สองตัวนี่
สองตัวสี่ศูนย์
40 นี่เออ วงกลมสองตัวอืม
นี่เลยปู อ่า
อืมนี่แหละ
ครับ
ฟันธงตัวนี้เด้อ
ฟันธงตัวไหนปู
ตัวนี้แหละ
เอาปูจับกระดาษผมนะครับผมวงกลมเลย
อืม อืม
สี่ศูนย์
อืม
สามตัวเน้นมาปูเนี่ยเจ็ดสี่ศูนย์เนี่ย
เน้น
เน้น
อืม
อ่า
อืม
อืม
นี่แหละ
จังว่าอยู่ว่าผมอยางมาเอ้าเลขคือเห็นอยู่รถปูเนาะไผไปเขียนไว้เนาะรถปูมาแล้วสนอกจอดแล้ว อืม
หลวงปู่ก็ปล่อยไปให้สองคนบ่บ่ทันได้ส่งให้
ครับ
ว่าสิส่งให้อยู่คันบ่มามื้อนี้ว่าสิส่งให้
อ่าเน้นตัวไหนปูสองตัวนี้เน้นบอหนึ่งกับหนึ่งหกกับหนึ่งเก้าเนี่ย
เด่นสี่
เด่นสี่
แล้วก็ที่ศูนย์
สี่ศูนย์แค่นั้น
เออ
เอาท่านผู้ชม ปูฟันธงนี่นะครับ เด่นสี่คือสี่ศูนย์
เออ
แต่ตัวร่องนี่ก็คือหนึ่งหกกับหนึ่งเก้า
เออ
หาเจ็ดหาเก้านี่ก็ร่องคือกันมาปัว
เออ
ถ้าผู้ใดมักชุดที่ปูให้ต้องงวด
เดี๋ยวก่อนข้อยส่งให้เจ้าเด่นสี่ข้อยให้สี่เก้าสี่
เก้าเก้าสี่
เออ
อ่า มันออกหกสี่ผมก็เป็นน้ำเอาน้ำปูซะงวดที่แล้วเนี่ย
เออ เออ งวดนี้ว่าสิส่งให้นี่ละว่าสิเขียนไว้นั่น
อ่าขันบ่มาจะส่งให้
อืมบ่มาสิส่งให้
ครับ อืม
ตัวนี้ละ
เน้นสี่ศูนย์
อืม
อืม
เห็นตัวนี้
บ่ฝันเห็นปูบ่มาหาอีกบ่
อืม เห็นมันก็คือเว้ามันบ่นั่น
อืมครับ จังว่าผมฝันไปหาผมหรือขี่ม้าไปรถปูบ่อยู่ว่าสั่นรถปูแสว่าสั่น <laughs> ทะเบียนรถปู 921นี่พี่น้องเด้อหาผู้ใดมักว่ารถปูมาแล้ว มาจอดอยู่นี่แหละตรงที่เคยจอดกุฏิเก่าปูไล่ปูหา78พี่น้อง อืม อันไหนปูบัตรนี่
นี่ละ เอาตัวนี้ละ
เอาตัวนี้ละ 40นี่เนาะ
อืม อืม
อ่าบ่หลายคู่ดอก ฉายารุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งนี่ปู
ซุมนี้ก็ถิ่มบ่ได้ดอกนี่แล้วค่อยนิ่งตัวนี้แหละ
ซุ่มไหนปู นิ่งตัวนี้เลย
เออคันคันที่อั่นคันที่นิ่งตัวนี้นะมันบ่ได้เตะเข้าโกเพิ่นโพด
ครับ อ่านี่แหละขันมาหนึ่งเก้ากับแม่หมู อืม
แต่ว่าอีปุ้ยเคยถูกหลายเด้ 5 591นี่
อ่า หาเก้าหนึ่งดังแล้วปูตอนนี้
มันออกรถมื้อแรกมันไปเจิมนำข่อยอยู่อั่น
ครับ
อยู่อั่นหนองคายแหมอยู่อั่นท่าบ่อ
ครับ
เลขมันน่ะอั่น591มันนำเลย
ครับปู
มันได้จังหลายแสนนี่ล่ะ
อืม
แล้วก็มาออกเรื่อยๆเด้
อืม
ออกเรื่อยๆอืม
ดังนี่ปูงวดนี้หาเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งหานี่ดังงวดนี้หนึ่งเก้าหนึ่งหาหาเก้าพี่น้อง มาโลดนะพี่น้องเนาะอืม
วันแม่มายี่สิบปีนี่ส่วนมากออกเก้าหนึ่งหลาย
ครับผม
วันวันแม่มา
แต่ว่านี่เจ็ดสี่ศูนย์นี่ได้มาแตาไซนี่
นี่ มันมีที่มาอยู่
มีที่มาให้ออกรถปู
เออ ฮะ
อืม
อันนี้มันเหลียวเห็นกวด
ครับ
กวดเรา
อืม
กวดเราที่สิบ
ครับ
คนไปตั้ง
อืม
เอาผู้ใดมาไหว้เราคือเอากวดเรามาเราคือบ่กินเหล้าจักเที่ยวะ
อืม เอาขวดเราสี่สิบ
แล้วตั้งเออ
ฟันเห็นขวดเราสี่สิบ
อืม
อืม เพิ่นเอาขวดเราไปไว้ผู้หาเจ็ดแปดเห็นคนเอาไปตั้งอยู่
เออตั้ง ตั้งอยู่ ตั้งอยู่หม้องหลุมเรา
ครับ
ก็เลยเหลียวไปว่ามันตัวนี้คักๆแล้ววะ
ครับ
กับอันนี้มันเห็นรถรถมันปีนนะ
ครับ
ทะเบียน แต่ว่าตัวเจ้านำเลย เจ้าสิรวยงวดนี้ล่ะ
สาธุค่ะปู่
ศรัทธาคือความเชื่อ
ครับ
ค่ะ
เอา
ศรัทธา
เอาท่านผู้ชมเน้นตัวใดปูย้ำให้ FC เพิ่นนะ
อะตัวเดียวนี่ล่ะ
ตัวเดียว 40 พี่น้อง
อืม
นะครับนะ
อืม
สามตัว 740นะครับ เน้น 40 นะครับ 1619 นี้รองด้วยพี่น้องเด้อชุดที่ปูให้ตองวันนี้ก็ร่องไว้ครับ
อืม อืม
75757 กับ 97 4 คู่หาคู่บ่หลาย
อืม
97 นี่ยังเด่นบ่ปู
คันบ่อยากซื้อหลายหางอันซื้อสองตัวนี้นี่
40 กับ 97อ่าฟังปูได้อพี่น้องเด้อ
เออ เลขเจ็ดนี่บางทีมันก็แทนเป็นเลขหนึ่ง
ครับ
นี่
อืม
ตามหางนี่
สามหาง
เออ
ซื้อสามหางนี่สามคู่นี่
เออ สามคู่นี้แต่ว่าเน้นเน้นตัวนี้
สามคู่นี้ เก้าเจ็ดสี่ศูนย์หนึ่งเก้าเน้นคือสี่ศูนย์
อืมอืม อืม
เอาท่านผู้ชมปูเน้นให้แล้ว
เน้นรถขีดใช้สามตัวนี่
ครับ อ่าสามคู่นี้ท่านผู้ชม
อืม อืม
นี่ครับ
อืม
นี่
ขีดใส่กันเลยสามตัว
อ่าเอานี่แหละปู
อืม
สามคูเก้าเจ็ดสี่ศูนย์หนึ่งเก้า
เออ เลขเกียรติลางเที่ยมันก็เป็นเลขหนึ่งแต่ว่าส่วนมากมันหนึ่งมาแห้งเด้มันเห็นเห็นแต่เด็กน้อยนะ
ครับผม ครับ ครับปู
กับอันคันเว้าไปมันผัดเป็นการลามกเล็กน้อย
ครับผม อ่าเอา
เห็นเห็นของกระเทยแหมมันสั้นจังซี่แหม
อืม
ก็เลยตีหนึ่ง
ครับผม
เพิ่นนั่นได้ฝัน
อืม
เพิ่นย่างไปเพิ่นหนึ่ง
อืม
เออนี่ละ
เอานะครับ
เฮามื้ออื่นก็โชคดอก
เอาแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับปูเน้นย้ำให้แล้วนะครับผม
นี่ละ
ครับ เอาสาธุให้ได้โชคน้องปู
อืม
นะครับ พี่น้องพอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
สาธุค่ะ ขอให้ได้โชคน้ำปูเด้อค่ะพอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ